ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในการใช้พื้นที่ตรงนี้ในความ สะอาดรักษาความสะอาดด้วยนะครับเอาเริ่มกันแล้วครับในก๊อตเหวอกับคุณอาลีนะฮะก๊อตเหวอใส่เสื้อขาวคุณอาลีนี่เป็นมวยที่กล้ามใหญ่เชิญครับ ก๊อตเหวอบอกพี่เบาๆพี่เบาๆไม่กลัวพี่เบาๆอาลีบุกอาลีบุกเออก๊อตเหวอกอดก๊อตเหวอกระโดดกอดกระโดดกอดกันไป เฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลังกระโดดถอยหลังถอยหลังเอาเจ็บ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 ก็เหลือบอกกูกูเอาขึ้นมาเอาเลยเว้ยทิ้งทิ้งทิ้งกอดแน่นๆนะน้องทิ้งทิ้งทิ้งกอดแน่นเออเอออ่า ใจเย็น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 เกาะไว้เกาะไว้ก็เหลือถอยหลังก็เหลือถอยหลังตูดตูดตูดอย่าแย่ตูดด้วย ไอ้คู่นี้เป็นคู่ที่จะเข้าไปชิงกับคุณก๊อฟเมียมานะฮะรอสักครู่หนึ่งใครชนะคู่นี้ไปชิงกับก๊อฟเมียมา เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เออไอ้ก๊อตเหวิร์หน้าซีดเลยเว้ย อะไรวะ หมดแรง
ทั้งพี่เลี้ยงทั้งนักมวยเลยหล่น
ขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับที่พายเรือเล่นแล้วก็สวมเสื้อชูชีพด้วยถ่ายภาพได้เลยนะครับตรงนี้ก็ยินดีนะครับตอนนี้มี ผู้สื่อข่าวนะฮะที่มาทำ โปรโมทให้ด้วยนะครับก็สุพรรณบุรีอำเภออู่ทองของเราก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งท่องเที่ยวนะในเชิงอนุรักษ์นะฮะแล้วก็ในเชิงวัฒนธรรมตรงนี้ที่วัดหนองสามตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ชมกันต่อกับการไลฟ์สดนะฮะชมกันต่อในบรรยากาศนี้ก๊อตเวิร์ดใส่เสื้อสีขาวกับคุณอาลีอ้าวอาลีมองหน้าก๊อตเวิร์ดก๊อตเวิร์ดยิ้ม อย่านะพี่อย่านะพี่ผมพร้อมนะพี่อาลีพร้อมอาลีขยับมึงมาดิมึงมาดิอ่า ยกได้อาลีต่อยขวาก๊อตเวิร์ดกัดหูกัดไปแล้วเกาะไว้แน่นๆอ่าแยบแยบขวาแยบซ้าย ก๊อตเวิร์ดตั้งก๊อตเวิร์ดกันไว้ก๊อตเวิร์ดเกาะไว้เกาะไว้ เออถอยถอยเออถอยเออจิ้มจิ้มจิ้มเอามาดิมาดิมาดิโอ้หนูไม่กลัวหรอกโอ้ทำไมวะทำไมวะกดไลค์กดไลค์เย็นเย็น
นี่ได้ช่วงว่า
เย็นยกยกยกอ่ามีเชิงมีเชิงไอ้นี่มวยคู่นี้เรียนรู้มาเมื่อกี้นี้เอง
นะนี่ได้ช่วงกว่านี่ได้ยาวกว่า เออนี่สั้น
ยก
สั้นแต่ได้แรง
ยก ยก ยกโอ้ เออไอ้นี่ต่อยหักอกอันนี้หว่าเอ้า ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเออขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเออเออให้มันเข้าตากันไว้ขอน้ำเยอะๆน้ำเยอะๆน้ำเยอะๆเออสายไว้สายไว้โอ้เหนื่อย ไม่ต้องต่อยก็ได้ขยมไม้นะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามที่เพจของวัดหนองกระสาตอนนี้หกหมื่นกว่าคนแล้วนะฮะในวันเดียวหกหมื่นกว่าคนขอบคุณด้วยโอ้ปรับแพ้เลยดีกว่ามั้งเอาต่อยครับ อันนี้ยกเดียวเลยครับใครชนะได้เลยนะครับยกเดียวเลยนะครับใครชนะไปเลย เออเอา ถอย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 โอ้โห
หมดแรงเนี่ยก็หมดแรงไอ้เนี่ย
คิดถึงพวกล่างเลยเฮ้ย
ตัวมันใหญ่ เนี่ยก็หมดแรง
กล้ามมาขนาดนั้น มันไม่หมดแรงง่ายๆหรอก
โอ้ยายเดี๋ยวคอยดู
เออโอ้ยโอ้ยเพื่อนนอนน้อยกูก็เซ็ง
มันเก่งทั้งตัว มันห้างมานานแล้วนักมวยก็จริงเออไอ้นี่เชิงดีกว่า
โอ้ยไอคนนี้
เนี่ยดูดิ
อ้าวอ้าวนี่ยกเดียวนะครับตัดสินยกเดียวเลยครับชนะแล้วไปเข้าชิงเลยนะครับยกเดียวเลยไอ้ก๊อตเหวอก๊อตเหวอก็ยี
พม่า อ๋อ
เออเชียร์กันหน่อย ก๊อตเหวอไม่เข้าไปทำไม เออไม่ต้องเข้าถอยมาเออเออเออ อ่าเชิงดีก๊อตเหวอเชิงดีอ่า ไปไหนละนักมวยไส้งอน นักมวยไส้งอนครับ กลับบ้านแล้วเลย อ๋อโอเค มาแล้วไหนวะอ๋ออยู่แล้วโอเค โอ้ กูเห็น โอ้ โอ้
โอ้
เอา อนันตปัจจเยปัจจิพูดพูดพูดเออเออ
เออ
พบกับรอนแดเนียลพบกันนะครับตอนนี้ ติดกันทั้งกัน
ต้องลงเลยนะ
ยังมาเลิกมันไม่ค่อยได้ยิน
เอามือเนี่ยออกไปโดนนะ โดนแน่ ไปแม่งโดนแน่ โดนแน่ กรรมการยังกรรมการเลยถ้าไม่เข้าข้างโดนนี้
พอกับลูกอะ
อยากเข้ากองก็ว่าฮะ ล้มผมมียังคิด เต้า มึงน่าจะส่งทางไหนควายเย็บเย็บพอนี่ อย่าลืมนะต่อยปุ๊บลงปั๊บ เออ ต่อไป อย่าบอกเจ้าคอยเจ้าเข้า
บอกว่าสู้มึงไม่ได้หรอก
ออกดิ
อ้าว มวยไทยกับมวยพม่าแล้วกันอ้าวผมพูดง่ายๆ
ผมกูแล้วถ้าไม่โดนโดนต้องไปโดนนี้ มึงลงไปมามึงโดนแน่ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ปัก
เอาเลยเอาไว้เลย ยับดิยับยับเลย เอาไว้ลงไปเรา เอาไว้
เออพบกับการแสดงมวยน้ำโอ้โหไอ้น้ำเงินเตะไข่เตะไข่ไอ้แดงกอดไข่ไอ้น้ำเงินเตะไข่ไอ้น้ำเงินเออมึงถอยหลังมึงถอยหลังคู่เลยถอยหลังถอยหลังเออไอ้นี่ว่าง่ายเว้ยเออมวยเชิงดีพม่ากับไทยแลนด์เอาดิกูไม่รู้ที่ไหนขอบคุณท่านนายก เทศบาลตำบลเท้าทองด้วยท่านนายก ฉัตรธนิตนะครับก็นำเงินรางวัลมามอบให้กับพี่ๆน้องๆที่ตรงนี้เป็นรางวัลให้กับนักกีฬาอีก ห้าพัน บาทขอเสียงตบมือด้วยนะครับผมขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับวันนี้มามานั่งชมด้วยนะครับขอบคุณครับอ่า พร้อมโอ้โหไอ้คู่นี้มันได้ยินเสียงปีไม่ได้พร้อมมา อ้าว ซาวกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอซาวก่อน ใจเย็นๆพร้อม เจริญญาติโยมอาต่อยได้ โอ้ยน้ำเงินไข่ใหญ่เว้ย
แน่นนะน้องเกาะแน่นๆนะน้อง
เออ
เกาะนะน้อง
เออ นาทีครึ่งครับ
เอาไปเลย
ไปถอยหลัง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 เออกอดแน่นๆกอดแน่นๆเออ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  เกาะแล้ว กูเกาะแล้ว
ไอ้นู่นน่ะเหนื่อย
กูเกาะแน่นแล้วเออเอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ตัวมันใหญ่ไง
เออไอคนภาคให้กูเกาะไม่ได้กูก็เกาะอยู่แล้วอ้าวขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ไอ้นี่มันตัวมันเบา
หมดยกยังอ่ะ
ยังโอ้โหพี่เลี้ยงกูนี่ จะให้หมดยกอย่างเดียวเลย อย่าพุกพุกหน่อยพุกหน่อย
เฮ้ยกรรมการให้ไหววะ
อ้าว ทางปีภาค ค่ายมวยเตรียมตัวด้วยนะฮะเกาะแน่นๆนะน้องเกาะแน่นๆนะน้อง
จัดมาชุดเดียวเลย
อ้าวเดี๋ยวใครชนะผมให้ไปอยู่กับพี่โรเบิร์ตสายควัน อันนี้เป็นตลกขวัญใจประเทศไทยหนึ่งท่านที่จากไปแล้วแต่ผลงานดีๆ
น้อยบ้านใหญ่ เอาเข้าไปเลยเวลาเสียเวลาเร็ว
ไม่มี ไม่มีปีชวา
ภาษา
เดิน
มาแล้วคุณชนนท์
ครับเออ
เกาะแน่นๆนะน้อง
เออ
เกาะแน่นๆนะน้อง
เออ โอ้ เกาะแน่นๆไม่ได้แล้วเลย อ่ะ ยกเดียวพอพร้อมเลยคุณอาลีพร้อมครับ มาแล้ว บิ๊กแมตช์ในวันนี้ของมวยทะเลผู้ใหญ่ที่วัดหนองตาสามนะครับสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่แบบธรรมชาตินะฮะได้บูรณาการขึ้นมาใหม่นะครับมีทั้งธรรมชาติในน้ำและก็ธรรมชาติบนบกนะครับแบบนี้ท่องเที่ยวที่อำเภออู่ทองก็อย่าลืมนะครับท่องเที่ยวที่วัดหนองตาสามมาด้วยนะครับตรงนี้อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้ย ลิ้นพัน พร้อมนะครับกฎกติกาเดิมนะฮะเหมือนชักเยอร์กฎกติกาเดิมเหมือนชักเยอร์นะครับนักมวยทราบใช่ไหมครับทราบนะ อันนี้ชิงยกเดียวยกเดียวสองยกหรือยกเดียว เฮ้ย ยังอีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งอ๋อสองยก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  ไอ้ ไอ้ก็เมียมามันจะรีบไปต่างจังหวัดนี่หว่า บ้านโคกชนะไป หมู่สามนำไปหนึ่งแต้ม หนึ่ง เออ เออต่อไปหักกระทะนะ ต่อไปการแข่งขันโลกระทะนะครับอันนี้ขออนุญาต อ้าวเสาน้ำมันอ๋อ โอเคเปลี่ยนแปลงใหม่ครับการแข่งขันรายการต่อไปเตรียมตัวเลยนักกีฬาแข่งขันปีนเสาน้ำมัน หมู่บ้านละห้าคนนะครับ ตัดภาพไปที่สนามมวยกลางทะเล ก๊อฟเมียมากับคุณอาลีหมู่ที่สี่กับหมู่ที่สามพร้อมยกสุดท้าย ถ้าคุณอาลีชนะได้ที่หนึ่งเลยแต่ถ้าคุณก๊อฟชนะมียกที่สาม เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะก๊อฟเขย่าไม้ก๊อฟเขย่าไม้ ถอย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 เอื้อมเอื้อม เอื้อมเอื้อมเออเออถอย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 อันนี้เหลี่ยมดีทั้งคู่นะฮะเหลี่ยมดีทั้งคู่ เออเออเออตาทน มาชนกอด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  เหมอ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 เออเหลี่ยมดีเว้ยเออ โอ้ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ที่ใครชมไลฟ์สดอยู่นะที่เพจวัดหนองสามนะครับที่จะมาชมสถานที่จริงนะฮะที่วัดหนองสามตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้ ขอบคุณน้ำเย็นด้วยทำให้ลิ้นแข็งด้วยนะ ตอนนี้ยังที่ วัดยังมีการละเล่นอยู่นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็ มันยังไม่ต่อยเลย อ๋อไอ้นี่มันรู้ว่าไลฟ์สดมันเริ่มแสดงเลยเห็นไหมเออ หมดแรงจริงๆแล้วหมดแรง หมดทั้งคู่ ไอ้ก๊อฟเอ้ยขับรถในจังหวัดตากนะ ประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับที่วัดหนองตาสามนะครับตรงนี้เราพร้อมนะครับตรงนี้จัดการละเล่นและก็การแสดงพื้นบ้านนะฮะกับประเพณีเดิมๆของไทยนะฮะในช่วงเทศกาลลอยกระทงต้องขอบคุณ ทางคณะคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนท่านผอ.ประกอบคงใจดีและก็คณะคุณครูโรงเรียนวัดหนองตาสามด้วยแล้วก็ทางคณะผู้บริหาร ผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านเลยนะฮะหมู่สามหมู่สี่หมู่เจ็ดหมู่แปดแล้วก็ทางเทศบาลตำบลท้าวอู่ทองนะครับแล้วก็ทางท่านพระครูปลัดสมศักดิ์อังสุปาโลเจ้าอาวาสวัดหนองตาสามด้วยนะครับ เฮ้ยเหมอเฮ้ยเหมอเหมอ เสมอครับหมู่สามกับหมู่สี่ คนไทยเหมือนไอ้บอลใจ ไอ้บอลกับไอ้ใบอ่ะดูอ่าเนี่ยครับไอ้บอลไอ้ใบ ไปกลับไม่ได้อ้าวทีมหน่วยกู้ภัยไปช่วยเด็กหน่อยเออ ก๊อฟนอนน้อยกับอะไรวะ ขยันหน่อยต่อยใช้นี่เออเอาเออเออวนกันอยู่งั้นแหละ เออวน พร้อม